เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย ครับที่
เฮียแบบเฮ้ย
ดีคนที่เข้ามาดูช่องว่าล้อลอยทุกคนนะผมพอดีแบบว่าเราไปเจอรถแบบอยากจะบอกว่าแม่งโคตรเฟี้ยวอะทุกคนอันนี้คือรถใช้งานนะอยากจะบอกว่ารถใช้งานนะเว้ยลืมชื่อว่ะน่าจะชื่อน้องไอพอดีว่าเราไปเจอดีมซุปเปอร์แถวนี้น่าจะมีแค่คันนี้นะเท่าที่เราเห็นมานะผมแม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะทุกคนก็เดี๋ยวจะพาไปเจอกับเจ้าของรถนะทุกคนเดี๋ยวเราจะบูรณะรถเราให้เป็นแบบทรงคล้ายๆแบบนี้แหละนี่มาดู แม่งเฟี้ยวจัด
เดี๋ยวอะไรคร่าวๆน่าจะไปรีวิวตรงนู้นนะ
ลองขี่ sample ดูดิ คือผมไม่กล้าขี่ว่ะทุกคนยางคือมันเล็กจัดเลยนะ 45/90 อ่ะ
เดี๋ยวใช่
ยางแม่งเล็กจัด โอเคทุกคนก็เราอยู่กับเจ้าของรถแล้วนะผมก็จะมารีวิวคันนี้เราจะเริ่มจากจุดไหนดีจากข้างหน้าเลยไหม
ข้างหน้า
ข้างหน้าก็จะมีอะไรบ้างครับน้องชาย
มีเป็นชุดดำหน้าครับผม
ดำหน้าอันนี้คือทรงแบบพร้อมเชงเลยใช่ไหม
ครับผมก็ใช้
แต่ก่อนเราใส่แผงคอมิเนียมนี่
ครับรถใส่เป็นแผงคอเดิมครับผม
อ๋อ ลืมอันนั้นคือมันเป็นถังมิเนียมถูกป่ะ
ใช่ครับ
ก็ชุดหน้าก็จะประมาณนี้ดุมก็เจาะลายนี้แล้วก็มีโช้คกึ่งอันนี้คือมันแบบขี่ใช้งานประจำวันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อยากจะบอกว่าสุดจัดโคตรสุดข้างหน้าเวลาเรายกล้ออะไรอย่างนี้คือมันไม่งอเหรอวะ
ใช่
ไม่งอครับก็ปกติครับผม
ก็ปกติใช่ไหม
ครับเพราะว่าเซ็ตน้ำมันโช้คมันแบบ
เดี๋ยวให้เขาโชว์ให้ดูนะผมยกยาง 45/90 ทำได้ไงก็ไม่รู้นะแล้วก็ไอ้นี่คือมันเป็นอะไรมันผ่าน
อืม
คือมัน
ศึกมา
ใช่ครับมันขูด
นี่
แต่ก่อนยังไม่ตัดแผงคอมันแบบโช้คมันไม่หนึบครับมันก็เลยแบบ
อ๋ออันนี้คือเราโหลดกี่นิ้ว
4 นิ้วครับ
อันนี้สำหรับแนวทางคนที่อยากจะทำแบบว่าทรงนี้เลยนะโหลดหน้า4นิ้วยาง 45/90
ออกมาทรงนี้เลยนะ
น็อตพอส
ข้างๆครับผม
ถือว่าทั้งคันไหม
ข้าง
ทั้งคัน
จุด
เย็ดเข้เปิดได้ปะคือข้างในนี่คือไม่เหลืออะไรเลยนะคือแบบว่าพร้อมแข็งมากอ่ะ
โล่งจัด
ก็เหลือแค่แบบว่าแผงคอใช่ไหม
ใช่ครับแผงคอ
แฮนด์ตอนนี้เป็นแฮนด์มิเนียมป่ะ
แฮนด์เดิมครับผม
แฮนด์เดิมเหลือแค่แผงคอมิเนียมแฮนด์แล้วก็ถังใช่ไหมแต่ที่จริงคือน้องเขามีถังอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ก็จะประมาณนี้โช้คก็จะเป็นโช้ค พอสถูกป่ะ
พอแท้ครับ295
นี่มาดูอันนี้ก็เป็นพอสแท้
อื้อหือ
295 295ดีมนี่ก็ถือว่าต่ำที่สุดแล้วใช่ไหม
ครับผม
คือ275นี่ก็คือขี่ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใส่ได้แค่สุดๆก็280ครับผม
อ๋อ 280นี่ก็ท่อก็จะเป็น
อ๋อ
SD
ครับ
ตามที่เรารู้จักกันดีนะครับผม
ใช่
โบ้สวนดอกใช่ไหม
ใช่ครับ
ท่อใบนี้เราได้มาเท่าไหร่
3,000
3,000
3,000 เท่าไหร่ก็มีอะไรอีก swing arm ก็จะเป็นตัวนี้ได้มาเท่าไหร่
ได้มา1,350ครับผม
1,350นี่คือย่นสุดยัง
ยังไม่สุดครับ
ใช่ไหมสามารถย่นได้เข้าอีก
ครับ ได้ครับ
นี่มาดู โอเค
ถ้าโยนเขาอีกก็จะ
อันนี้ตัดโครงปะ
ตัดครับผม
โอ้โห อันนี้คือรถใช้งานใช่ไหมกูถามจริง ยางหลังก็จะเป็น 45/90 เหมือนกัน ก็ดุมก็จะเป็นดุมย่อ แกนล้อล่ะเราใช้ของอะไร
แกนล้อเป็นแกนล้อเหล็กครับผม
อ๋อ แต่ว่าอันนี้
ตอนแรกก็ใส่ฟอส
มันเป็นไง ออกตัวแล้วมันงอเหรอ
งอนิดนึงครับ
อ๋อ แต่ว่าข้างหน้านี่คือยกล้อปกติ
อืม
ปกติครับ
แปลกก็จะประมาณนี้ ส่วนเบาะก็จะเป็นเจริญผลใช่ไหม
ครับผม
นี่ตามที่เขียนไว้เลย คือแบบบางจัดอะบางของรถเราอีกนะ ประมาณนี้แล้วเอ้ย มันบีบบัง
ประมาณ
ไม่
ลมด้วยว่ะรถมึงใช้งานจริงไหมเนี่ย รถมึงใช้งานจริงไหมเนี่ย
ใส่เวลาทุกวันครับผม
ดูดิบังลม อันนี้มันบีบยากปะเอาไดเป่าอย่างนี้ได้ไหม
ได้ปอกแล้วก็บีบเอามือบีบเข้าแล้วก็เอาสายรัดเจาะเข้าครับ
อ๋อก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่อง
อ๋อ
53เต็มระบบครับผม
53เต็มระบบของช่าง
ช่างบิ๊กบุรีรัมย์ครับ
นี่เป็นไง BBR Racing ตามที่เรารู้จักกันดีนะผมเต็มเครื่องก็ที่เราซื้อมาราคาเท่าไหร่นะมา
7,000 7-8,000ครับผม
7-8 พันก็มีอะไรบ้าง
เสื้อลูกสะพานโซ่
เต็มระบบเอาง่ายๆคือพร้อมใส่เป็นชุดทากาวเราไม่ต้องแบบว่ามาแบบว่าปวดหัวยุ่งยากใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
ก็ราคาอยู่ประมาณ 7,000 8,000 ประมาณนี้เนาะไม่รวมท่อเรือนที่เขาให้มาเป็นเรือนอะไร
ใช่ครับผม 28ครับผม
เรือน28
ก็คอลีดเป็น3ท่านนายกนะครับ
นี่ ไฮไลท์เลยหน้าไมค์ดิจิตอล
ปกติเขาจะไม่ใส่กันนะ แต่ว่าคันนี้คือแม่งโคตรเตะตาผมไม่แบบดิจิตอลใช่ไหม
ใช่ ล้ำ
ก็คือเกียร์บอกปกตินะทุกคน
ใช่ครับ ปกติครับแล้วก็มีสีขึ้น
ถ้าเราแบบจะซื้อมาใส่งี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
นี้จะอยู่ประมาณ 1,300 รวมส่งครับผม
อื้อฮือ
1,300ไอมันขึ้นปะ
ขึ้นครับถ้าเราใส่
อ๋อ แต่ว่าอันนี้คือ <laughs> มึงกลัวล้อไม่ลื่นเหรอวะ เรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่า
ได้
นี่ สตาร์ทเลยเจ้าของรถ <laughs>
โอ้โฮ
หยิบได้ปะ รอบตัดโชว์ไปที สเต็ปเครื่องคันนี้วิ่งอยู่เท่าไหร่อ่ะ
ประมาณถ้า GPS ก็140ขึ้นครับ
140 บวก
โอ้โฮ
สเตอร์ที่ใช้อยู่ตอนนี้คือ
424
14 ถ้าว่าเอาไปวิ่งแบบโชว์คนดูนี่ได้ปะ
อืม
ได้ครับผม
เฮ้ยจัดไปเลยคลิปนี้เดี๋ยวจัดให้นะผม
จับจีเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวแบบว่าออกตัวโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เรายังไม่เคยเห็นเลยว่ะ
ใช่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
มาจัดไปครับน้องชาย
เดี๋ยวแป๊บนึง
รถเราทรงนี้ต้องมาแล้วว่ะ ต้องกลับไปบูรณะแล้วว่ะ
คนดูบอกรออะไรครับพี่ <chuckles>
ก็ตอนนี้เราสั่งชุดเชงไปอยู่ ก็รอพี่แกส่งมาผมเป็นของใครก็เดี๋ยวรอติดตาม
โอ้โฮ
เฮ้ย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 
โอ้โฮ เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
<chuckles>
ไม่ เมื่อกี้เขาสับสองแล้วลองหงายหรือเปล่า
สับสองแล้วมันหงาย
เฮ้ย
แรงเกิน
เป็นไงท้ายมาสารคามเย็ดขี้
เหี้ยแตกเลยแตกเลยเหรอนี่
เย็ดเป็ดเป็นไรปะคนเป็นไรดูคนก่อน
ก็มีแค่นี้ครับผมไม่เป็นไรครับ
มีแค่นี้ไม่เป็นไรครับ เย็ดขี้
อันนี้ก็
ดูรถ
ลงครั้งแรกเลยที่ยก
โอ้โห
โอ้มึงกับช่วงโพสต์
เต็มระบบ เย็ดขี้มันมีอะไรบ้างอ่ะที่พังอ่ะ
ก็จะมีแค่นี้ครับ
มีแค่นี้
เจ็บมึงใช้เข้ามาแค่นี้ พักเท้าดัดได้
สรุปคลิปนี้ก็ไม่ได้ลองแล้วนะครับผม
โอ้ คลิปนี้น่าจะ ไม่ได้ไปลองแล้วแหละ
ใช่ครับ
เป็นไงเจ็บมากไหม
ก็มีแค่นี้ครับผม
มีแค่นี้
ก็ไม่เจ็บมากครับ
มีแค่นี้จุด53 BBR Racing
สนุนพัดขาด
จนพัดขาด
เป็นเพราะใส่ตัวนี้มาหรือเปล่า
บวกแรงม้า 3% เป็นไง สับสองแล้วลองไงทุกคนก็คลิปนี้เราก็น่าจะไม่ได้ออกไปลองนะทุกคนคลิปหน้าถ้าสมบูรณ์กว่านี้นะเดี๋ยวเอาไปซ่อมไปดัดอะไรอย่างงี้เนาะแต่เอาจริงเครื่องเมื่อกี้มันไม่น่าจะเป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
ก็เดี๋ยวรอแบบว่าเจ้าของรถหายดีก่อนเราค่อยเอาออกไปลองดีกว่านะหรือว่าจะเอาไปลอง
ชี
คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนต้องไปทำแผลไหม ต้องไปทำแผลไหม
ส่งกันนะไหม
ครับ